สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนคณิตศาสตร์ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ปี 2563 เครดิตโจทย์จาก Facebook GTR Math ของอาจารย์รังสรรค์ทองสุขนอกนะครับ โดยนี้จะมาเฉลยข้อที่ 20 กันครับ โจทย์ข้อที่ 20 ให้หาค่าของครนตั้งแต่ 1กำลัง 1 2กำลัง 2 ไปเรื่อยๆจนถึง 2020กำลัง 2020 ครับ หารด้วยครนของ 1 ยกกำลัง 1 กับ 2กำลัง 2 ไปเรื่อยๆจนถึง 2019 ทั้งหมดยกกำลัง 2019 นะครับ ใครที่ลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์ผมอาจจะสามารถเขียนรูปครนตั้งในส่วนของด้านบนกับด้านล่างได้ดังนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยผมอาจจะใช้ตัววงเล็บก้ามปูแทนสัญลักษณ์ครนนะครับ จะไม่เขียนตัวคำว่าครนแล้วนะครับ เวลาที่เราเขียนครนหรือว่าเขียน การแยกตัวประกอบของเลขใดๆนะครับ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมอาจจะ สมมติจำนวนเฉพาะตั้งแต่ตัวแรก ไปจนถึงตัวสุดท้ายที่เราไม่รู้ว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่นะครับ เป็น p ตัวที่ 1 ไปเรื่อยๆจนถึงตัว p ตัวที่ k นะครับ ก็อาจจะเป็น p 1ยกกำลัง n 1นะครับ ซึ่ง p ใดๆแทนจำนวนเฉพาะใดๆนั้นๆนะครับ n ตัวที่ 1 ก็คือเป็นเลขชี้กำลังของจำนวนเฉพาะนั้นๆนะครับ เวลาที่เอามาคูณกัน ก็สมมติว่า p 1กำลัง n 1คูณไปเรื่อยๆจนถึง pk ยกกำลัง n ตัวที่ k นะครับ ทีนี้สำหรับตัวครนของ 1กำลัง 1 2กำลัง 2 ไปเรื่อยๆจนถึง 2019 ทั้งหมดยกกำลัง 2019 นะครับ ของตัวพจน์นี้ เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปประมาณนี้ได้เหมือนกันครับ ในที่นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ผมอาจจะเขียนสมมุติให้เป็น p 1 p 2ก็คือมันน่าจะมีจำนวนเฉพาะที่เหมือนกันบ้างนะครับ แต่ว่าตัวเลขชี้กำลังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็น p 1ทั้งหมดยกกำลัง m 1คูณกับ p 2ยกกำลัง m 2ครับ แล้วก็คูณไปเรื่อยๆครับ คูณไปเรื่อยจนถึงเป็นสมมติเป็น p ตัวที่ i แล้วกันครับ แล้วก็เป็น n ตัวที่ i ทีนี้จุดสังเกตก็คือยังไงก็ตามนะครับ ตัวครนของตัวด้านบนเนี่ย ยังก็คือต้องมีค่ามากกว่าด้านล่างแน่นอน นอกจากนี้ก็คือด้านบนเนี่ย กับด้านล่างเนี่ย ตัวด้านล่างเนี่ย มันต้องเป็น ส่วนที่เป็นตัวประกอบของด้านบนครับ พูดง่ายๆก็คือตัวเนี้ย เมื่อเอาไปคูณอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมีค่าเท่านี้แน่นอนนะครับ ซึ่งคูณอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับ เพราะว่าด้านบนหารด้วยด้านล่างมีค่าเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อนำสิ่งนี้ขึ้นไปคูณปุ๊บ เมื่อคูณกันได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ค่านี้แน่นอนครับ ดังนั้นคำตอบที่ออกมาเนี่ยมันก็ควรจะเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยครับ เพราะว่าตัวครนของตั้งแต่ 1 จนกระทั่งไปถึง 2020 กำลัง 2020 เนี่ยมันต้องผ่านตัวครนของ 2019 ยกกำลัง 2019 ก่อนด้านหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้จุดสังเกตครับนั่นก็คือจะได้ว่าตัว n ใดๆก็ตามเนี่ยครับ ต้องมีค่ามากกว่า m ใดๆก็ตามครับ อย่างเช่นn ในลำดับที่ x นะครับ ตัว x ใดๆเนี่ยก็คือต้องมีค่ามากกว่า m ลำดับที่ x นะครับ เพราะว่า เมื่อจัดรูปเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นแบบ p ยกละ p ตัวที่ x ยกกำลัง nx สำหรับตัวด้านบนนะครับแล้วก็สำหรับตัวด้านล่างเนี่ยมันจะมี px ตัวหนึ่งเนี่ยที่มัน แยกตัวออกมากลายเป็นยกกำลัง mx นะครับจะได้ว่ายังไงก็ตาม nx ก็ต้องมากกว่าเท่ากับ mx อยู่แล้วครับ จุดสังเกตถัดมาครับนั่นก็คือจำนวนเฉพาะน้อยๆตั้งแต่ สมมุติตั้งแต่เลข2ยกกำลังนะครับ ใดๆก็ตามเนี่ยที่ผ่านมาแล้วสมมุติว่า ในตัวนี้ครับ มันมี จำนวนเฉพาะตัวหนึ่งอย่างเช่นอาจจะเป็น97ครับสมมติเป็น97ยกกำลัง97ตัวนี้ก็คือด้านล่างเนี่ยก็จะมี97กำลัง97เป็นตัวประกอบอยู่แล้วครับ เมื่อ มีเลขถัดไปใดแล้วก็ตามที่มี97เป็นตัวประกอบไม่ว่าจะเป็น194ทั้งหมดกำลัง194ข้างล่างก็จะมี194ทั้งหมดกำลัง194อยู่แล้วครับ ไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงตัวที่อาจจะมากที่สุดที่มี97เป็นตัวประกอบ ยังไงก็ตามตัว97ตัวนี้ครับที่มันเป็นจำนวนเฉพาะ แล้วเวลาที่มันดึงออกมาครับ ด้านบนมี ด้านล่างก็มีเช่นกันครับ จะได้ว่าตัว97หรือว่าเลขจำนวนเฉพาะใดๆก็ตามที่มันมีค่าน้อยๆอะไรแบบนี้ครับ ด้านบนมีด้านล่างก็มีแล้วเรียบร้อยเช่นกันครับ ดังนั้นการพิจารณาจำนวนเฉพาะ ใดๆก็ตามแล้วก็ เลขถัดๆไปที่มันเป็นเลขยกกำลังครับที่มันมีจำนวนเฉพาะเหล่านั้น ยังไงเมื่อด้านบนมีด้านล่างก็มีเหมือนกันครับ ดังนั้นก็คืออาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาจำนวนเฉพาะทุกตัวครับ ดังนั้นความสำคัญในการพิจารณาตัวครด้านบนกับครด้านล่างนั่นก็คือการตัววิเคราะห์ตัว 2020 ทั้งหมดกำลัง 2020 ครับ ที่จะเป็นสิ่งที่มีเลขที่เกินจากขอบเขตด้านบนกับด้านล่างนั่นเองครับ เราจึงมาพิจารณาที่ 2020 ทั้งหมดกำลัง 2020 ครับ พบว่า 2020 ทั้งหมดกำลัง 2020 ครับ สามารถค่อยๆแยกตัวประกอบก่อนนะครับก็จะกลายเป็นเท่ากับ 20 กำลัง 2020 คูณกับ 101 ทั้งหมดกำลัง 2020 ครับ ต่อมาตัว 20 เนี่ยมันสามารถเขียนมากลายเป็น 4 คูณกับ 5 นะครับ หรือว่า2กำลัง2คูณกับ 5 นั่นเอง นั่นก็คือจะเป็น 2กำลัง2คูณกับ 5 ทั้งหมดกำลัง 2020 ครับ ตัว 101กำลัง 2020 ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยกกำลัง 2020 เข้าไป กลายเป็น 2 ยกกำลัง2คูณ 2020 กลายเป็น 2 ยกกำลัง 4040 สำหรับเลข 5 เมื่อยกกำลัง 2020 เข้าไปก็จะกลายเป็น 5 ยกกำลัง 2020 ครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราเรียงจำนวนเฉพาะนะครับ ตั้งแต่ p1 ไปเรื่อยจนถึง pk เนี่ยครับ เลขที่มีค่าน้อยที่สุดของจำนวนเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ก็คือเลข 2 นั่นเอง มันก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็คือจะเป็น 2 ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งพบว่าตัว 2020 ทั้งหมดกำลัง 2020 เนี่ย มันมี 2 ยกกำลัง 4040 เนี่ยคำถามก็คือเวลาที่เราจัดรูปครนด้านบนครับ เมื่อคิดครนออกมาแล้วนะครับ จะมี 2 ทั้งหมดยกกำลังทั้งหมดกี่ตัวคำตอบก็คือจะมีจำนวนมากมายมหาศาลเลยครับ แต่ว่าจะเป็น 2 ยกกำลัง n 1 ที่ n 1 ตรงนี้นะครับ มันจะมีค่าที่มากกว่า 4040 อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ในนี้อาจจะมีเลข 2 ที่มันเป็นเลขยกกำลังของ 2 อยู่แล้วครับ อย่างเช่น1024 ครับ ในนี้มันจะมี 1024 เป็นตัวประกอบอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดกำลัง 1024 ด้วย ซึ่งในนี้มันน่าจะมากที่สุดของ 2 ของทุกตัวแล้วนะครับ อันนี้น่าจะนะครับที่ผมคาดการณ์ซึ่งตัว 1024 เนี่ยมันสามารถจัดรูปใหม่กลายเป็นเฉพาะ 1024 เนี่ย 4 เนี่ยมันกลายเป็น 2 ยกกำลัง 10 ครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง 1024 เมื่อคูณ 1024 เข้าไปหรือกระจายยกกำลังเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 10240 ครับ ดังนั้น เฉพาะครนตัวนี้ครับ เลข 2 เนี่ย n 1เนี่ยมันก็ต้องมีค่าที่มากกว่าเท่ากับ 10240 อย่างแน่นอน ซึ่ง 10240 เนี่ยมันมีค่าที่มากกว่า 4040 อีกครับ ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่จะดึงจำนวนเฉพาะออกมา ที่มี 4040 ออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าตัว p1 ยกกำลัง n 1เนี่ยมันมีค่าที่ตัว n 1เนี่ยมันก็ต้องมีค่าที่มากกว่า 10240 อยู่แล้วนะครับสำหรับ n 1สำหรับตัวล่างก็เช่นกันครับ ตัวล่างมี 2 ยกกำลัง 10 ยกกำลัง 1024 อีก ก็คือตัวนี้เหมือนกัน ก็คือเป็น 2 ยกกำลัง 10240 เป็นอย่างต่ำที่จะมี 2 ออกมานะครับ ดังนั้นทั้งตัวบนและตัวล่างน่าจะมี 2 ที่เป็นตัวประกอบที่เหมือนกันทั้งคู่ p1 กำลัง n1 กับ p1 กำลัง m1 ที่เป็น 2 ยกกำลังอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็น่าจะมีค่าที่เท่ากัน ดังนั้นตัว 2 เราไม่จำเป็นต้องมาคิดต่อแล้วครับ ต่อมาทำนองเดียวกันกับตัว 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2020 นะครับ เราจะพบว่าอาจจะเป็น 5กำลัง 4 ครับสมมติ 5กำลัง4เนี่ยมันจะมีค่าที่อยู่ในตัวนี้แน่นอนนะครับ5กำลัง4มันคือ625ครับ ถ้า625ยกกำลัง625จะพบว่าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะมีครนที่มี625กำลัง625เกี่ยวข้องทั้งบนทั้งล่างแน่นอนครับ ซึ่ง625เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ5กำลัง4ครับ ทั้งหมดยกกำลัง625เมื่อกระจาย625เข้าไปก็จะมีค่าเท่ากับ5กำลัง4คูณ625นั่นก็คือจะเป็น5กำลัง2500แสดงว่าทางด้านบนและด้านล่างครับตัว5ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยนะครับ กับตัวล่างเนี่ยเป็น5ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง มันต้องเป็น เลขยกกำลังที่ควรจะเหมือนกันทั้งคู่ครับ นอกจากนั้นเนี่ยค่าอย่างต่ำสุดเนี่ย มันก็คือควรจะมี5กำลัง250เนี่ยเป็นตัวประกอบอย่างต่ำแน่ๆครับ ดังนั้นเวลาที่เราดึงออกมาเนี่ยมันก็ต้องมี5กำลัง2500อยู่แล้วอย่างแน่นอนทั้งบนทั้งล่างซึ่งตัว5กำลัง2500เนี่ยมันมีค่าที่มากกว่า5ยกกำลัง2020อยู่แล้วครับ ดังนั้น ตัว5กำลัง2020เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องดึงหรือเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วสำหรับตัว2020ทั้งหมดกำลัง2020ครับ จึงเป็นการเพียงพอแล้วที่จะคิดแค่101กำลัง2020เนื่องจากว่าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันน่าจะมี101กำลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะไม่เหมือนกันครับ จึงมาพิจารณาตัว101กันนะครับว่าด้านบนจะมี101กี่ตัวและด้านล่างจะมี101กี่ตัวที่มีความแตกต่างและไม่เหมือนกัน ซึ่งจำนวนเฉพาะ101ที่ว่า สำหรับด้านบนเนี่ยก็จะเป็น จะมีเลข101ที่เกี่ยวข้องก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่101กำลัง101 202กำลัง202ไปเรื่อยๆครับ ส่วนทางมากสุดเนี่ยก็จะกลายเป็น2020กำลัง2020นั่นเองที่มากที่สุด สำหรับตัวด้านล่างครับ ตัวด้านล่างก็จะมีตั้งแต่101กำลัง101เหมือนกันครับ202กำลัง202ไปเรื่อยๆจนถึง ตัวก่อนที่จะเกิด202กันทั้งหมดกำลัง202เนี่ย มันก็จะมีตัวที่น้อยกว่า2020ก็คือ2020ลบกับ101ครับซึ่งก็คือมันเป็น1919นั่นเอง ก็จะกลายเป็น1919ทั้งหมดกำลัง1919จะเห็นว่าทั้งหมดนี้นะครับตัวที่มี101ที่มากสุดในตัวด้านบนนี้ ที่เป็นตัวประกอบมากสุดนะครับก็คือตัว2020กำลัง2020นั่นเองเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยมันจะมี101ทั้งหมดกำลัง2020ตัวเนี่ย ซึ่งมันก็จะเมื่อนับคอรนออกมาเนี่ยมันก็จะ เหมือนถูกนับรวมในกรณีนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นตัว 101 ที่เป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะออกมาเนี่ย มันก็จะมี 101 ทั้งหมดกำลัง 2020 ตัวนั่นเอง สำหรับตัวด้านล่างครับ ตัว 101 ที่เป็นตัวประกอบที่มีค่ามากที่สุดในครนตัวนี้นะครับ เลขที่ว่านั้นก็คือเป็น 1919 นั่นเอง เพราะว่าตัว 1919 เนี่ย ถ้าแยกตัวออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 19 คูณ 101 ทั้งหมดกำลัง 1919 ครับ เมื่อกำลัง 1919 เข้าไปเนี่ย ตัว 101 ที่มีค่ามากที่สุดเมื่อจับครนของทุกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็น 101 ทั้งหมดกำลัง 1919 นั่นเองครับ เมื่อนำมาหารกัน ก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับ 101 ทั้งหมดกำลัง 2020 ลบ 1919 ก็จะมีค่าเท่ากับ 101 ทั้งหมดกำลัง 101 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ คิดว่าอันนี้ผมจะพยายามอธิบายให้เห็นภาพมากที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่เห็นภาพลองทบทวนตัวเรื่องครนดูอีกทีนึงนะครับว่าอะไรทำให้เป็นแบบนี้ หรือถ้ามีใครคิดว่ามีวิธีอธิบายที่ดีกว่านี้ก็เสนอกันมาได้ครับ เพื่อผมจะเอาไปแชร์แล้วก็อธิบายออกมาครับ ผมค่อนข้างคิดว่าโจทย์ข้อนี้ผมยังอธิบายได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ที่ใช้อธิบายได้ง่ายกว่านี้ ลองเสนอดูนะครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ